สวัสดีครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ผมมาให้ความรู้เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาในหน้างานเนาะครับเนาะเป็นความรู้ในเชิงจิตวิทยาเนาะครับเนาะ การที่เฮาสิ การที่เครื่องเฮามีปัญหาในหน้างานเนี่ยครับ อ่าอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่ใดเนาะเฮาก็ปึ๊บสมมุติว่ามีปัญหาเฮาก็ โทรไปหาช่างที่ ที่เขาว่า เราเฮ็ดเป็นอิหยังจั่งซี้นะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับช่างเพราะว่าช่างอ่ะบางคนก็ รู้แท้บางคนก็รู้พอกระเทินครับบางคนก็เคยแก้ไขเครื่องเจ้าของแล้วก็ไปแก้เครื่องให้หมู่จั่งซี้ครับ ก็ อาจจะมีความรู้อยู่พอสมควรแต่ว่า บางทีความรู้นั้นก็อาจจะถูกต้องหรือบ่ถูกต้องก็บ่รู้ครับแต่ว่าก็บางทีก็อาจสิสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ก่อนจั่งซี้นะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นเครื่องนี้นะครับไอ้ที่ผมไปซื้อมาทำไมผมบอกว่า อ่าก้อนมันสั้นมันยาวบ่ส่ำกัน นะครับอ่าก้อน ยาวห้าก้อน สั้นก้อนหนึ่งเนี่ยครับยาวสิบก้อนสั้นสองก้อนประมาณเนี้ย แล้วก็ช่างเพิ่นก็มาแก้ปัญหาให้ครับ มีค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับแผลอ่าแผลเนี่ยผม เปิดเผยตัวเลขเลยกันแล้วกันเนาะแผลเนี่ยทำให้เพิ่นว่าอ่า ช่างเพิ่นเอิ้นเอาห้าพันครับ อ่าในชุดชุดนี้เนาะอ่าดูความผิดปกติครับเกิดเราดูกันนะครับ อ่าซึ่งชุดนับก้อนเนี่ยก็ที่อยู่ ชุดการวัดระยะ ตัววัดระยะก้อนเออเรียกว่าการวัดระยะ การวัดระยะก้อนเนาะตั้งก้อนสัญญาอยู่หมองนี้ครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องก็เป็นชุดด้านหลังนะครับชุดด้านหลังชุดนี้ ชุดนี้มาชุดนี้นะครับ อ่า แล้วที่นี่ช่างเขาแก้ปัญหาไงครับเขา เป้าขานะครับ แต่บ่ผิดบ่ถือได้ครับถือว่าแก้ปัญหาได้ครับ แต่สิ่งที่ยังไม่โดนต้นตอของปัญหาครับที่ผมดูเนาะ อืมมันหายแป๊บเดียว ก็คือยังไม่โดนต้นตอของปัญหาแก้ปัญหาได้ ครับ จะเห็นได้ว่าการแก้ปัญหาแบบเนี้ยสามารถแก้ได้ครับ แต่ว่ายังไม่โดนต้นตอของปัญหานะครับแต่ว่าตามที่ผม คุยกับกับแม่ผู้เป็นเจ้าของเครื่องนะเพิ่นว่า หายประมาณร้อยก้อนครับแล้วต่อมาก็เป็นอีกครับ หลายๆคนก็คงเคยเจอปัญหาแบบนี้เลยก็เอิ้นช่างไปแก้ แก้ได้แป๊บเดียวครับแล้วก็มีปัญหาอีก เฮ็ดให้เป็นการเสียเงินเสียทองเลยบ่ได้ เอ่อบ่ได้ปัญหาบ่ได้ถูกแก้โดยโดยโดยต้นตอนะครับเนาะ อ่าครับมาเขาว่าเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ สำหรับสำหรับชุดนี้ผมก็ถือโอกาสให้ความรู้เลยกันแล้วกันนะครับสำหรับ ก้อนสั้นก้อนยาวหรือก้อนไม่นิ่งนะครับเอาง่ายๆนะครับเนาะ อ่ามันจะแตกต่างกันเยอะนะครับส่วน บางที่ก็อาจจะเมตรสิบบางทีก็สี่สิบเซนห้าสิบเซนอย่างเงี้ยโอเคถือว่าผิดปกตินะครับแต่ว่าขั้นเป็นเอ่อ เมตรสิบเมตรยี่เมตรห้าอย่างเงี้ยถือว่า อยู่ที่ ฟางเขาเขาหนาเครื่องนะครับอ่าบางที่หัวงานก็อาจจะเขาลายบางที่ทางตรงอาจจะเขาน้อยจริงๆนะครับแต่ว่าการวัดระยะตัวเนี้ยเขาจะวัดความผิดปกติได้โดยทางตรงนะครับเนาะทางตรงยาวๆครับถ้าออกมาไม่เสมอแสดงว่าผิดปกตินะครับเนาะต่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าชุดนี้ก็จะเกี่ยวกับอ่าชุดกงจักรตัวนี้ครับ การวัดระยะครับการวัดระยะ ครับ ตัวเตะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะตัวเตะ กลไกมันมีแค่นี้แหละครับอืมแล้วก็มีสปริงตัวนี้ครับสปริงตัวนี้แล้วก็ชุดภายในหัวกะโหลกชุดนี้ครับ อ่า ครับชุดนี้ ตัวนี้ด้วยนั่นแหละอยู่ในชุดเดียวกันนะครับเนาะอาจจะเห็นเลยว่าการไปแก้ไขอยู่หน้างานหรือว่าการไปซ่อมเครื่องนี่ก็บ่แม่นว่าเฮาสิไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก็บ่ได้หมายถึงว่าอะไรมันเสียเสมอไปเด้ครับอ่าบางทีอาจจะเป็น คือคือช่างคนไปดูเนี่ยต้องรู้ถึงว่ามาตรฐานของมันเป็นยังไงครับชุดนี้มีอะไรตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามันอยู่ครบไหมนะครับ ครับแต่ว่าต้องเป็นคนละเอียดสักนิดนึงครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองผมเฮ็ดเครื่องทุกมือเนาะ <laughs> ผมก็จะผมก็จะหลับตาผมก็พอคิดภาพออกนะครับเนาะจุดไหนที่คือได้เฮ็ดบ่อยๆเพราะว่าเราเฮ็ดกันอยู่ตลอดนะครับคันบ่คุ้นหน้าคุ้นตาก็จะรู้เลยว่าอะไรตัวใดมันหายไปนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยผมจะยกตัวอย่างนะครับเนาะจุดที่ผมสังเกตเห็นนะครับ นะครับ จุดนี้นะครับ อ่า ปกติจุดเนี่ยจะมีคลิปนะครับมีคลิปล็อกคลิปล็อกอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงเพลาตรงเนี้ยครับ แต่รู้สึกว่าชุดนี้มันนูนออกมาครับนี่คือต้นตอของปัญหาที่ทำให้ก้อนสั้น ผมดูแล้วจุดนี้แต่เขามาแก้จุดนี้ก็ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราซื้อ <laughs> ซื้อประสบการณ์ <laughs> แต่มันก็แพงนะครับมันแพงนะครับอันนี้คือการแก้ปัญหาที่หน้างานสร้างมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับบ่ได้โทษกันนะครับเพียงแต่ว่าความรู้เพิ่นอาจจะบ่ทันถึงหรือว่าประสบการณ์ยังยังบ่ทันมีจังซี่นะครับอืม ก็เฮ็ดให้ สรุปแล้วเครื่องเนี่ยก็คือมาแก้แล้วมันบ่จบก็คือมันเกิดปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็ประกอบกับ หน้างานบ่หลายนำแน่เพิ่นก็เลยจำ จำใจต้องขายเครื่องออกมานะครับเนาะแต่ว่าผมเห็นนะถึงความผิดปกติแหละครับเพราะว่าเพิ่นผมก็จะสอบถามว่าเครื่องมีปัญหาอย่างแน่ผมจะได้โฟกัสไปจุดๆนั้น แก้ปัญหาต้นตอของจุดๆนั้นให้ลูกค้าที่ผมจะขายให้เพิ่นนะครับเนาะ อ่าครับเห็นว่าชุดชุดนี้เนาะสำหรับตัวนี้ นะครับ การแก้ปัญหาปัญหาหน้างานกับการเช็คระบบเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าหนึ่งการแก้ปัญหาหน้างานบ่เพิ่นก็แก้เฉพาะจุดที่เสียครับ จุดที่เสียจุดอื่นเพิ่นสิบ่แตะครับเพราะว่าเพิ่นเอ่อเพิ่น ไปเบิ่งกันชั่วครั้งชั่วคราวมันก็บ่สามารถรับผิดชอบระบบได้ทั้งเบิดหรอกครับก็คือไปแก้ในจุดๆนั้นให้มันหายครับแก้ปัญหาไปได้ครับ การนี่คือการแก้หน้างานนะครับเนาะซึ่งจะแตกต่างจากการเช็คระบบทั้งเบิดครับเช็คระบบทั้งเบิดนี่คือเฮาไล่เบิ่งความผิดปกติทั้งเบิดเลยครับถ้าบ่อยู่ใน standard นี่คือ คือ ปรับตั้งแก้ไขปรับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งเบิดให้อยู่ใน standard ทั้งหมด ทั้งลำนะครับ ครับเพราะว่าการเช็คระบบเนี่ยมันใช้เวลาครับใช้เวลาหลายๆคนอยากให้ผมไปเช็ค อ่าไปเช็คระบบให้นอกสถานที่จังซี่ ผมก็ต้องออกตัวก่อนว่ามันเฮ็ดบ่ได้นะครับถ้าไปแก้ปัญหาหน้างานเออแก้เป็นบางจุดเออชุดมัดบ่มัดเออชุดนับก้อนมีปัญหาชุดวัดระยะมีปัญหาเป็นจุดเป็นจุดไปเฮ็ดได้อยู่ครับก็คือกันกับช่างหลายๆคนนะครับ แต่ว่าคันไปเช็คระบบเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้นะครับมันต้องใช้เวลาครับใช้ความละเอียดนะครับเนาะ เครื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับจำเป็นต้องลากมาทำอยู่นี่ครับอย่างอีกก็ต้องมี สามสี่ มือครับ อ่าเพราะว่าคันคันเฮาไปเฮ็ดมาง่ายเอาเงินเพิ่นแล้วมันบ่จบจังซี่ก็อยากอายเนาะครับเนาะเอาเฮ็ดบ่ได้ครับแบบนั้น ก็คือ มันมันจังไดล่ะมันรู้สึกบ่ดีเนาะครับเนาะสิไปเอาเงินกันโดยที่เฮ็ด อ่ามันบ่ชอบธรรมมันเช็คได้บ่ละเอียดนะครับเอาง่ายๆซะอ่าครับผม อีกจุดจุดหนึ่งที่ผมเห็นนะครับเป็นจุดจุดนี้นะครับ นะครับไอ้เป็นเป็นแค่การยกตัวอย่างนะครับแต่ว่าผมก็เว้า เว้า อ่าเกี่ยวกับจุด กระสวยนี่บ่อยๆล่ะครับผมก็เน้นย้ำกันอยู่ตลอดเนาะ อืมจุดนี้ครับก็ได้ดามเนาะ แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนอะไรมาแล้วนะครับคู่หนึงนี่ครับเปลี่ยนมาคู่หนึงก็หักอีกครับนี่ครับต้นตอมันเกิดจากเซฟบ่ทำงานครับเซฟบ่ทำงานเนาะครับเนาะในจุดนี้นะครับเนาะ หลายๆคนก็สิคันติดตามผมก็สิพอได้พอได้รับรู้รับทราบอยู่ แต่ว่าบางคนก็ยังบ่ทันรู้นะครับเนาะผมก็เน้นย้ำ สำหรับผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปผมก็ให้ไปดูแลครับ อ่าเกี่ยวกับคันกระสวยหักเนี่ยเกี่ยวกับเซฟบ่ขึ้นกับรอบเพี้ยนครับมีสองอย่างครับต้นตอปัญหามัน ถ้ารอบเพี้ยน ก็คือจังหวะของลูกสูบ มัน บ่แมทกันกับจังหวะของกระสวยแท่งนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเซฟทำงานเซฟก็จะขึ้นเพื่อขวางลูกสูบไว้นะครับแต่ถ้าทั้งสองอย่างมาแมทกันพอดีคือรอบเพี้ยนแล้วก็ ชุด safety ไม่ทำงานนะครับเขาจะสูญเสียกระสวย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ค่าใช้จ่ายก็พอสมควรครับแต่ว่ามันก็มีค่าตั้งค่าปรับตั้งค่าเสียเวลาค่ารออะไรนะครับเนาะ บางบางที่ มันก็บ่อยาก เสียเวลาครับบ่ว่าไงครับค่าอะไรค่าหยังก็บ่บ่ปานใดหรอกครับมันเสียเวลาครับเพราะว่าหน้างานมันเร่งนะครับเนาะมันเร่ง มันเร่ง ตัวแล้วตัวอีกว่าสิไปมื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นเรื่อยๆ <laughs> อันนั้นเป็นจั่งซั้นครับ จุดนี้ขั้นตั้งรอบขั้นรอบดีแล้วเซฟทำงานเนี่ยผมฟันธงว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเสียหายโดยแน่นอนครับถ้ารอบแม่นแล้วก็เซฟทำงานนะครับสองอย่าง ถ้ารอบแม่นเซฟทำงานไม่มีการสูญเสียอย่างแน่นอนชุดนี้นะครับชุดตัวยูกับชุดกระสวยเนี่ยครับถ้าชนเบาก็สูญเสียแค่กระสวยถ้าชนหนักก็สูญเสียทั้งตัวยูแล้วก็กระสวย นะครับจุดนี้ดูแลเซฟแล้วก็ดูแลรอบ รอบ timing นั่นแหละอันเดียวกันเนาะอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับหวังว่าจะ เป็นประโยชน์เป็นสาระกับผู้ที่ใส่เครื่องอัดฟางนะครับเนาะ สำหรับมือใหม่ก็ บางอย่างกับ เพิ่นก็บ่ฮู้เลยนะครับเฮาก็สิให้เห็นจังซี่แหละครับถ้าเป็นมือเก่าก็ แลกเปลี่ยน ความรู้กันไปนะครับเนาะอ่าฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามสังคมให้นะครับอืมมื้อหลังผมก็สิได้เฮ็ดคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ มานำเสนอกันอีกต่อไปนะครับเนาะขอบคุณครับ